ลุง แม่กลับมาแล้วเหรอ
จ๊ะเอ๋ โตสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูก
โอเคน่ากินอย่างเลยครับแม่
จ้าวันนี้วันเกิดของลูกไง
อืม
กินไหม
น่ากินครับ
เป่าเลยจ้ะ
รักแม่มากเลยครับ
แม่ก็รักลูกจ้า
ครับ ให้ผมด้วยครับ ครับแม่อ้าว
อร่อยจังเลยกินสิกินอีก
ครับแม่
ลูกกินอีกเร็วอร่อย กินให้หมดเลย อร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับแม่
เอากินไก่ดูมั่งนี่รสชาติดีเนี่ยที่ลูกชอบเนี่ยซื้อมาให้เนี่ย
ครับ อืม ลุง พี่เขามาทำอะไรอ่ะ โอ้ แม่เขากลับแล้วเหรอ
โต กองยาวนะมันตีจังหวะแบบนี้ลูก
ลุงเมื่อไหร่แม่จะกลับบ้านอ่ะ แม่
โตจะไปไหน
โตจะไปหาแม่แม่กลับบ้านมาแล้ว
โตเอ็งฟังลุงนะ แม่เอ็งอะตายไปแล้ว เอ็งจะให้ลุงพูดกี่รอบ ว่าแม่เอ็งตายไปแล้ว โตทำอะไรอะ โตจะตามแม่แกไปอีกคนใช่ไหม คนที่เสียไปนะโต ไม่ใช่แค่แม่แกนะ นั่นมันก็น้องสาวกูเหมือนกัน หรือกูจะต้องเสียมึงไปอีกคนฮะโต
เธอยังอยู่ตรงนั้น เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจอาจแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลายคือความรู้สึก